กีสาบวกเกาหลีทีเด็เล้นวเนาะอืมน้ำเสียวคือเนาะเราอืมคุณครับใส่เลือรหอมเลเนาะ แสบนะเหมือนอยู่น้องคายเลยแต่ตรงเลือดพร้อมแล้วจูบค่อย วันนี้ที่โรงเรียนหนาวไหมหไม่ค่อยหนาวใช่ไหมร้อนใช่ไหมวันนี้ไม่ว่ว็ร้อนนะค่อนข้างร้อนเลยนะวันนี้ออกไปข้างนอกร้อนเลยอะแดดร้อนใส่กินเบื่อเบอรอแสบลา มันกินข้าต้มแต่กินกี่เซยกินทุกอย่างในขวางหน้าจริงหิวหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นโมโหหิวแล้วหิวโมโหหิวโมโหมัพี่เปอร์ปปะ โจ๊กไส่ต้มเลือดอีสานสไตล์ุณเหล้วฟินมากต้มเลือดไก่ต้มเลือดไก่ที่ห้ฮ่องกงแพงแพงแพงละสามสิบหาเหรียญ แค่ร้อยกว่าบาทบ้านเราสิบบาทนะไปแต่ด้วยความที่เาอะะ s <S าอยากกินไงอยากกินก็ซื้อตัว,ตวไปซื้อเหยื่อมนาะของกิน อันนี้โจทำเองนะคะใส่ต้องเลือดด้วยมันร้อนไหมอากาศร้อนมากตอนนี้ร้อนไหมลูกอ่ะไม่ร้อนโอเคนี่ว่าร้อน Such จำได้จำได้น้องมีแหงจังนะป้าลาไปยุใส่มา <c oughs> สบายดีจ้าโอ้ยนานมากเลยเด้ลาไปยุใส่ลา่าก็บมาเล่นหาเอื้เนี่ย กินข้าวกินข้าวกินโจ๊กมาเดิอมาเดิคุณน่ะต้มโจ๊กกินเองตามภาษาอขาเนียวเขาไหมมังหวยโจ๊กขอยบ้าใหญ่เลยกินแบบซาใจเลยอันนี้ต้มเลือดเด้อต้มเลือดไก่อืต้มเลือดไก่ ของฮ่องกงกี่ไรกินฮอดบานไม่ได้ยินเสียงเอ้าแม่นบอกเดี๋ยวเดีวเปิดเสียงก็เด้อได้ยินหรือยังได้ยินหรือยังเนาะได้ยินหรือยังคะก็เาบอกเปิดเสียงแล้วเด้ได้ยินบ่เนาะได้ยินเสียงค่อยบอก I'm not going to give kimchi.